สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่างวันนี้พบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ทาง Facebook และ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวกันกับรถ Yamaha Spark 135i ของคุณวัชระอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คันนี้เคยได้ อัพลูก 60 เป็นของ m m ไปนานแล้วหลายปีแล้วครับ และ Spark i คันนี้ได้ทำการวางคาบูนะครับวางไปหลายปีแล้วครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับตอนนี้ก็ยังใช้คาบูอยู่ครับ กล่องใช้ API นะครับถ้าวางคาบูต้องเป็นกล่อง API เท่านั้นนะครับกล่องเดิมใช้ไม่ได้นะครับ ก็ได้มา อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็มาทำฝาสูบใหม่ ครับ มาทำฝาสูบใหม่ให้ขยายวาล์วให้เป็น 19 22 ครับเปลี่ยนแคมใหม่ แคมก็ใช้เป็น ของ 2ND หรือว่าของ Exciter รุ่นแบบนี้นะครับ รุ่นเดียวกับที่ช่างสรวงศ์สว่างได้ใช้นะครับ แล้วก็ขยายวาล์ว 19 22 มิล ID 22 ไอเสีย 19 นะครับแล้วก็เสื้อลูกก็เปลี่ยนเป็นของ เซรามิก 60 มิล น้ำลึกหัวเพชรนะครับ ของเก่าก็เป็นหัวธรรมดานะครับก็เป็นเซรามิกครับแต่ว่าน้ำไม่ลึกนะครับ ก็เป็นเสื้อตัวนี้ครับนี่ครับ น้ำตื้นนะครับ ของยี่ห้อ m m ครับก็ทำไปนานแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคราวนี้ก็มาเปลี่ยน พวกแคมนี่เปลี่ยนใหม่นะครับแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ วาล์วก็เปลี่ยนใหม่ครับ น็อตตั้งวาล์วคันนี้ได้เปลี่ยนเป็นของ Exciter หรือว่าของ M Slash นะครับ ให้เป็นน็อตแบบที่ว่า พูดง่ายว่าก็เรียกว่าน็อตมีแป้นมีตีนนะครับแบนๆหน่อยเวลากดวาล์วก็จะทำให้ น็อตตั้งวาล์วเสียยากหน่อยครับใช้ได้นานครับ แล้วก็ระบบ คาบูซึ่งวางไว้ เป็นพัฒนาการเก่าตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นพัฒนาการใหม่ขึ้นมาครับปรับสายคันเร่งใหม่ครับ ครับนี่ครับเวลาเร่งก็มีเสียงดังป๊อกๆครับ ก็ดีแล้วครับ แล้วก็มียกเข็มปรับ น้ำมันให้ใหม่ครับ ส่วนไฟชาร์จก็ได้14โวลต์นะครับ 14.1 นะครับ ก็อยู่ในระดับชาร์จที่ดีมากครับ แต่ว่า พวกกล่องก็เป็นกล่อง API นะครับ ก็ตอนนี้ พวก เสื้อสูบพวกฝาสูบทุกอย่างก็ได้ทำการ ปรับ ใส่ modify ใหม่หมดนะครับฟังเสียงดูครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ครับ คันนี้ท่อโล่งนะครับท่อมีเสียงหน่อย ครับ ก็คันนี้แต่งสวยครับแต่งสไตล์ เบานะครับตัวเล็กเบาๆหน่อยนะครับ ครับนี่ครับเร่ง API เร่งดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าช่างสอนไม่กล้าเร่งแรงหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยว ต้อง run-in ก่อนนะครับ run-in ก่อนสัก1,000 โลแล้วค่อยให้เจ้าของขับเร็วได้นะครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับ เงียบมาก นะครับแต่ว่าท่อดัง <laughs> ครับมีท่อเสียงดังหน่อย ก็ โอเคแล้วครับก็ เจ้าของก็จะได้ไป ใช้แล้วก็ไป run-in ก่อนนะครับ ครับอันนี้เข้ากันดีมากเลยครับลูก60กับขยายวาล์ว19 22นะครับแคมด้วยกล่อง API อีกด้วยเป็นงานคาบูครับถึงตอนนี้ไม่ต้องแปลงคาบูก็ได้แล้วนะครับช่างสอนทำได้หมดครับ ครับแต่ถ้าคาบูก็ท่อโล่งได้ครับแต่ถ้าเป็นหัวฉีดท่อโล่งก็ไม่ดีนะครับ ครับก็คงจบ คลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135นะครับไอวางคาบูคันนี้ของคุณวัชระ จังหวัดฉะเชิงเทราเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็จะได้มีคันอื่นต่อไปจะนำเสนอไปเรื่อยๆครับตอนนี้งานคิวก็เริ่มระบายออกแล้วครับอีกสักระยะก็คงจะเบาบางมากๆแล้วครับ มีอีกหลายคันก็ต้องที่เรายังรออยู่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ ให้แรงใจกันมานะครับ แล้วก็มี งานที่ส่งให้ช่างสอนนะครับ มีความเชื่อถือกัน ขอบคุณครับ ก็โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง